สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจำรัสจะมา ดักกุ้ง วันนั้นน่ะดักได้แต่ปลา วันนี้จะต้องเอากุ้งให้ได้วันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้มาดูกัน อันนี้ก็5-6 โมง 6 โมงกว่าแล้ว นี่แหละจะดักกุ้ง นี่วันนี้จะสมอยไหม มื้อนี้สิมาดักกุ้งเนาะค่ะเนาะ สิหมานบ่มื้อนี้ รวมมิตร ชาแนล วันนี้จะดักกุ้ง บ่ได้ดักหลายมื้อแล้ว ฝนมันตกรินทุกมื้อทุกมื้อเลยบ่ได้ดัก อาหารกุ้ง อาหารป่า อาหารป่า เอามาดักกุ้ง เสร็จแล้วเนาะ บัดนี้เดี๋ยวสิเอาลงน้ำแล้วบัดนี้ มื้อเช้าสิได้มาเยี่ยมมายามกันว่ามันสิกินหรือมันสิเข้าหรือบ่เข้า มันครึ้ม โอ้ย ลมกะพัดเด้ ได้เสร็จหนึ่งปากแล้ว ใครถอดหลังแม่ไปไหนตรงนี้
ไปไหนล่ะ
สองแล้ว ลมพัด
โอ้ยลม
ลมแรงลมแรง มาลักถอนไม้แม่ไปเลยว่ามันอยู่นี่ตั้งสางหลังนี่บ่ดักสองมือหลักหายไปเลย โอ้ยไม่ได้ดัก2-3 วันหลักหายไปหมดเด็กน้อยมาเล่นนะ เด็กน้อยมาเล่นโบ้ อันนี้ก็เบ็ดหลานน้อย ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยามแม่เว้ากันสิใส่น้ำแม่ น้ำมีปลาในนามีข้าว หมด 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 หมดกันหลายเนาะบาดที่เนี่ย มดขึ้นตาเลยมั้ง มดอ้ำก็ว่าน่ะปลาที่นี่นะ ดูจะมาดักปลา
กดลงไปดิ ไอ้ เป็นเลือกลายดอก หัวอาหารออกเบิด ออกหลายด้วย
อ๋อ กัดเนี่ย อุ้ย มดกัดพ่อแม่พี่น้องเด้อ โอ๊ย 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 โอ๊ย
ตกลงไปได้ล่ะ
มดหลาย มดหลาย มันกินกระซิว เหี่ยเบ็ด ถ่ายรูป ตากล้องก็มองหาแต่ปลาในน้ำ บ่เบิ่งกล้องเลย <laughs> กัดหลายยุงกัด ใกล้แล้ว ได้สามปาก ได้ไปห้าปากแล้ว
จะล้มได้เหรอ
ทำไมไม่แม่ด้วย
ไม่ ไม้อะไรล่ะ ไปเขี่ยไอ้นั่นขึ้นมาติ แล้วไม่เอาไม้นี่ขึ้นมาไม้ใหญ่นะ มันไอ้นี่ หืม
จมขึ้นมาแบบนี้
อีกอันนึง
สองคน
อีกอันนึงยังไม่ได้ใส่
ยังไม่ได้ใส่หนึ่งยังไม่ได้ใส่บ่ ดูคนในพอดีต้องไปถึงนะ จากกล้องกระหัดไม้เนาะหลาน ได้ ลงน้ำซะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เป็นเลนตม
เลนต้มเป็นเลนต้ม
หืม
ติดบ่ ไม่ปลาติดเบ็ด
ปลาอหย่างล่ะ ปลาเหรอ
ปลาอะไรเนี่ย
ปลาอหย่าง
ปลา เสร็จแล้วจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ที่ดักแปดชิ้นวันนี้ แปดข่ายแปดปาก เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาเบิ่งนำกันเนาะค่ะ มื้อเช้ามายามนำกัน เบิ่งมันสิติดบ่ มื้อนั้นได้แต่ปลากุ้งบ่ได้เลย ได้หยังก็เอาเนาะ ได้ปลาก็ดี ดีกว่าบ่ติดอีหยังเลย อะแล้วมื้อนี้ก็ โอ้โห 6 โมงกว่าแล้ว ยังบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเลย ต้องขึ้นไปเฮ็ดกับข้าว ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ป้าจำรัสแหน่เด้อจ้ะ บ๊ายบาย